อ่าสวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ กับร้านhathaifishing Sukhumvit 85 นะครับ โอ้โห กว่าจะมานะครับล็อตที่แล้วนี่มาแป๊บเดียวหมดเลยนะครับ นี่ผมตามมาให้แล้วนะครับ กับรอก เบอร์ยอดนิยมนะครับ BG Magsealed นะครับนะ ก็ใครที่คิดว่าจะซื้อ BG ตัวดำทองนะครับ นี่ลองหันมาดูตัวนี้นะครับ เพิ่มเงินแค่นิดเดียวคุณจะได้ระบบ Magsealed นะครับ ระบบที่อยู่ในรอกหลักหมื่นนะครับ แต่เขาเอามาใส่ให้นะครับ ในราคาหลักพันนะครับ อ่าตัวนี้ผมคงไม่ต้องพูดเยอะมั้งครับสองเบอร์นี้นี่เบอร์ยอดนิยมอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะ jig จะ cast นะจะลงหน้าดินนะครับ ได้หมดนะครับ ครบจบในตัวเดียว ถ้าเกิดว่าคนที่เน้นไปทางสายปลาบึกนะครับ เบอร์ ห้าพัน เลยนะครับ จัดเบอร์ ห้าพัน ไปเลยนะครับ คือรอบที่แล้วเนี่ยที่ไม่ได้ถ่ายเบอร์ ห้าพัน นะครับ เพราะว่ามันหมดเกลี้ยงเลยครับ มันมาไม่ทันนะครับ อ่ะมันผมตามมาให้แล้วนะครับ ได้มาแค่เบอร์ละห้าตัวเท่านั้นนะครับ ไปขอร้านคนรู้จักกันมานะครับ ส่วนเบอร์ สี่พันห้าร้อย นะครับ เบอร์ สี่พันห้าร้อย เนี่ย ผมแนะนำสำหรับสาย jigging นะครับ สาย cast นะครับ ตีป๊อปนะครับ อ่า cast เหยื่อ jig นะครับ ใส่คันสัก พี อี สามสิบหก พี อี สี่สิบแปด นะครับ <coughs> ไม่งั้นก็พวกคันตีป๊อป ยาวๆนะครับ เจ็ดฟุต แปดฟุตนะครับนะใส่สาย พี อี เราเลือกเบอร์ สี่พันห้าร้อย นะครับ ส่วนคนที่เป็นสายบึกนะครับ สายหน้าดินงานทะเลนะครับ ผมแนะนำเบอร์ ห้าพัน แล้วกันนะครับ เพราะว่า spool เขาเนี่ยจะลึกหน่อยนะครับทำให้เราจุสายเอ็นได้เยอะขึ้น นะ เดี๋ยวผมจะอ่านสเปคคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับ BG Magsealed นะครับ สีดำทองนี่เห็นไหมครับคำว่า Magsealed สีแดงตรงกลางนี่นะครับ ตัวเนี้ย ทางไดว่าเขาการันตีว่าเป็นระบบกันน้ำเค็มที่ดีที่สุดแล้วครับอ่าทางไดว่าเขาการันตีมานะครับ ตัวนี้ gear ratio อยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด ต่อ หนึ่ง นะครับ Max Drag นี่พลังเบรกนะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่ารอกสไตล์เมืองนอกนะครับ เขาเน้นเบรก smooth เบรกเนียนนะครับ อ่าเบรกก็อยู่ประมาณสักยี่สิบกิโลโดยประมาณนะครับนะ แขนหมุนใหญ่นะครับ เป็นแขนกลึงชิ้นเดียวนะครับ นี่เป็นแขนกลึงชิ้นเดียวเพื่อเอาไว้เล่นงานใหญ่โดยเฉพาะนะครับ knob ลับบี้นะใส่มาให้เรียบร้อยนะครับ แกนใหญ่เฟืองใหญ่แน่นอนครับตัวนี้ อ่าแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้โห โทรกันจังเลยวันนี้นะครับ ใครที่โปร สิบสอง เดือน สิบสอง ยังไม่ได้ซื้อนะครับ รีบจัดด่วนนะครับ นะ เดี๋ยวจะเสียใจนะครับ นี่ ก็ตัวนี้ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ คลิปรีวิวคลิปอัดเยอะอยู่แล้วนะครับ ทางเมืองนอกนี่มันเป็นรอกตกปลาทูน่านะครับ ตกพวก dogtooth นะครับ ทูน่าใหญ่ ๆ นะครับ กระทงล่มนะส่วนเมืองไทยก็นิยมเอามาตกปลาบึกนะครับ เป็นหลัก จี ที นะครับ กระมงนะสากอินทรีอย่างเงี้ยมันได้หมดอยู่แล้วนะครับ ก็ลูกค้าทางภูเก็ตจะชอบมากนะครับ เพราะตัวเนี้ย มันสั่งมายากนะครับ ปกติมันจะมาแต่สีดำทอง ซึ่งมันไม่มีระบบ Magsealed มาให้ นะครับ ก็แนะนำว่าเพิ่มเงินนิดนึงนะ ตัวนี้จะคุ้มกว่านะครับ นี่เทียบให้ดูเลยนะครับ ระหว่างเบอร์ สี่พันห้าร้อย กับเบอร์ ห้าพัน ผมจะเปรียบเทียบยังไงดี ก็คือ body นะครับ ตัวเนี่ยเท่ากันเลยนะครับ แตกต่างกันที่ spool spool ของเบอร์ สี่พันห้าร้อย นะครับ จะเป็น spool เหมือน spool ตื้นนะครับ เพื่อเอาไว้จุสาย พี อี นะครับทำให้เราสามารถ cast เหยื่อไปได้ไกลขึ้นนะครับ ส่วนเบอร์ ห้าพัน เนี่ย เป็น spool ลึกนะครับ นี่ครับ เป็น spool ลึกเพื่อเอามาใส่สาย เอ็น นะครับ หรือว่าบางคนที่นิยมใส่สาย พี อี เบอร์ใหญ่ก็ใช้เบอร์ ห้าพัน นะครับ พวกตกปลาบึกที่ใส่ พี อี สิบ พี อี สิบสอง นะครับ ผมแนะนำให้ซื้อเบอร์ ห้าพัน ส่วนคนที่ใส่ พี อี ห้า พี อี หก นะครับ ก็ซื้อเบอร์ สี่พันห้าร้อย ก็พอนะครับ เพียงพอต่อการใช้งาน นะ โอเค ตัวนี้ผมยังจัดให้ราคาเดิมนะครับ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท บวกค่าส่ง อี เอ็ม เอส ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ นะครับ ของมีจำนวนจำกัด ตัวนี้ก็ถ้าเทียบเทียบขนาดนะครับ สมมุติว่าถ้าเทียบกับ BG รุ่นเก่านะครับ เทียบกับ BG รุ่นเก่าก็ประมาณ BG ยี่สิบ ส่วนเบอร์ ห้าพัน เนี่ยก็ประมาณ BG สามสิบ นะครับ ถ้าเทียบกับพวกรอกเพนก็ประมาณเพนเบอร์ ห้าพัน กับเพนเบอร์ หกพัน นะครับนะใครสาวก Daiwa BG นะครับ รีบจัดด่วนนะครับ บอกได้คำเดียวว่าสวย สวยสุดเลยตัวนี้ แล้วก็เบรกแน่นมาก เบรกนี่ตึบๆเลยครับ นะ โอเค สินค้ามีประกันให้เหมือนเดิมนะครับ ฉะนั้นมั่นใจหายห่วงนะครับ ซื้อของกับทางร้านหทัย ได้ของแท้แน่นอนนะครับ ระวังนะครับ ตอนนี้มันมีพวกที่เขายิงโฆษณานะครับ โอ้โห BG ตัวละ สองพัน ตัวละพันห้านะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ ว่าพี่โดนแน่นอนนะครับ แต่ถ้าไม่เชื่อจะลองสั่งดูก็ได้นะครับ ผมผมไม่ได้ห้ามนะครับ จะถ้าไม่เชื่อก็ลองสั่งดูครับ นะ แต่ผมบอกได้เลยคำเดียวว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้นะครับ เพราะต้นทุนอ่ะมันเกินไปมากครับ เกินไปสามเท่า ซึ่งเขาคงไม่มาขายขาดทุนให้พี่หรอกครับ นะ ที่ลงไว้พันห้าเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ อ่ะก็เตือนภัยนะครับเราเรียกว่าเตือนภัยแล้วกัน ส่วนใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อนี่อยู่ที่เรา
บ้า
นะ
เขาบอกว่าบริษัทไดว่าขายเอง
ใช่ ลงว่าบริษัท Daiwa ขายเองแต่มันจะเป็นไปได้เหรอ
บริษัทเขาก็เตรียมจับอยู่เนี่ย
เราต้องคิดนะครับว่าเฮ้ยมันถูกกันสามเท่าเนี่ยมันมันเป็นไปได้จริงๆเหรอ แล้วทำไมร้านค้าถึงขายไม่ได้ทำไมคนที่อยู่ในในนั้นถึงขายได้อ่ะไปลองคิดดูนะครับ เตือนภัยนะ ไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะ ถ้าอยากได้ก็ลองสั่งดูครับ ไม่มีปัญหา นะ โอเค วิธีการสั่งซื้อเหมือนเดิมนะครับ crop รูปให้ติดชื่อสินค้าหรือติดรูปสินค้านะครับ และทักเข้ามาที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า นะครับ ถ้าสั่งกับทางร้านหทัยคุณได้รอก BG Magsealed แน่นอนนะครับ แต่ถ้าสั่งกับตัวละพันห้าผมว่าอาจจะได้เป็น ไม่ส้มก็น้อยหนาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ โอเค ครับ งั้นลากันไปก่อน สวัสดีครับ